Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
วันนี้มาตรวจสุขภาพหัวใจที่โรงพยาบาลเมดพาร์คนะครับ เป็นโครงการตรวจสุขภาพหัวใจหมอนะครับ ลองดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง โรงพยาบาลสวยมากครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็นั่งรอ ชั้น 8 เคาน์เตอร์ดี เคาน์เตอร์เปิด 7 โมง วันนี้เรามาเร็วเกินไป แต่ก็ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ขึ้นไปที่ชั้น 8 ไปเจาะเลือด เจาะเลือดเสร็จก็ไปหาอะไรทาน เสร็จแล้วก็ไปทำงาน <laughs> เสร็จแล้วก็ตอนบ่ายค่อยกลับมาใหม่ อาจจะมาวิ่งสายพานหรือว่า ตรวจ CT สแกนหรือว่า พบหมออย่างเดียวก็ได้ อาจจะ ได้รับคำแนะนำอย่างเดียวก็ได้ ขึ้นอยู่กับคุณหมอดูแลเลยครับ โครงการ
หมอดูแลหมอ
อะไรนะ
หมอดูแลหมอ
หมอดูแลหมอ ไม่ใช่ โครงการดูแลหัวใจหมอ
อ๋อ ในหัวใจหมออยู่ตรงไหนคะ
โรงพยาบาลสวยมาก
อืม โอเค
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go.
มีร้านกาแฟสตาร์บัคอยู่ตรงนี้นะครับ เจาะเลือดเสร็จ นี่คือเป้าหมายของเราเลยนะครับ มีผู้ดูแลมาครับวันนี้ คอยดูแลทุกอย่าง
ผู้จัดการตัวจริง
<laughs>
เบื้องหน้าและเบื้องหลัง
เราไปเคาน์เตอร์ดี
But even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain.
อยู่ที่แผนก Cardiology นะครับ Cardiology ก็คือแผนกหัวใจนะ ก็เจาะเลือด7 โมงแล้วก็คงไปหาอะไรกินก่อนแล้วค่อยมาพบหมออีกทีนึง
Down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
นี่ก็คือขั้นตอนการเก็บปัสสาวะนะครับ ก็คือปัสสาวะทิ้งไปสักนิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็เก็บเฉพาะช่วงกลางๆของปัสสาวะ แล้วก็เก็บก็ประมาณเนี้ยนะครับ พอประมาณเสร็จแล้วก็ปัสสาวะทิ้งไป แล้วก็เอามาใส่ถุงให้เจ้าหน้าที่นะครับ ได้แล้วครับปัสสาวะของผม เจาะเลือดเสร็จแล้ว ปัสสาวะแล้วไปเอ็กซเรย์ครับ เอ็กซเรย์เสร็จแล้วก็ค่อยไปทานข้าวแล้วตอนบ่ายค่อยมาเจอหมอมาเอ็กซเรย์ที่ชั้น 6 แผนก Imaging B-Boy นั่งรอทำเอ็กซเรย์ปอดนะครับ เอ็กซเรย์เรียบร้อยแล้วครับ แป๊บเดียว เดี๋ยวตอนบ่ายค่อยมาเจอหมอนะ ตื่นเต้นตื่นเต้น มาทานกาแฟรอนะครับ เจาะเลือดเรียบร้อยแล้วทานได้ เปลี่ยนชุดแล้วครับต้องไปทำเอ็กโคคืออัลตราซาวด์หัวใจ ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง จากหมอมาเป็นคนไข้บ้างคราวนี้
Turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display, on repeat in your brain.
สภาพหลังตรวจเสร็จ ก็ได้รับข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยครับ สรุปแล้วทุกอย่างปกติดีก็ให้ออกกำลังกายเพิ่มขึ้น เป็น 1 ชั่วโมง ต่อวันประมาณ 3-5 วันต่อสัปดาห์ ก็คงต้องไปเพิ่มนะครับ ก็ผลตรวจทุกอย่างปกติดีนะครับคุณหมอบอกว่าให้ออกกำลังกายเพิ่มนิดนึง จาก 30 นาทีก็ให้เป็น 1 ชั่วโมงจาก 3 วันก็ควรจะเป็นสัก 5 วัน ต่อสัปดาห์จะได้ แข็งแรงขึ้นยิ่งกว่าเดิม สรุปฟิตเหมือนเดิม เย้
Go, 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 I never answer to no, man, I still go.